ตรงข้างหน้าเนี่ยครับ มันมีคนเคยเล่าให้ฟังจากในเรื่องของ The Shock นะครับ ว่ามีไรเดอร์ ถูกเรียกมาจาก ผู้ชายคนหนึ่งฮะ ไม่รู้ว่าเรียกให้มาส่งออเดอร์หรือว่าเรียกให้มารับนะฮะปรากฏว่าไรเดอร์เขาก็มาพอมาเสร็จแล้วปุ๊บ มาถึงแถวป้อมตำรวจข้างหน้าเนี่ยแหละครับ เขาบอกว่า ไรเดอร์ขี่มาถึงเสร็จปุ๊บแต่ไม่เห็นคนแต่คนน่ะ ไรเดอร์บอกว่าไม่เห็นคน แต่ปลายสายบอกว่าพี่ผมมามองเห็นพี่อยู่ผมใส่ชุดสีดำ แต่ไรเดอร์ขี่ยังไงก็ไม่เจอฮะ แล้วตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เป็นป้อมตำรวจตามเรื่องเล่านะครับแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งจะมีคน เจอเหตุแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งปกติตรงนี้จะมืดมากนะแต่ตอนนี้เนี่ย มันสว่างแล้วเขามาแก้ไขไฟแล้ว ไม่รู้ว่ามัน จะเป็นจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวต้องไปวนดู